Hello, my name is วัชรพล แซ่ลิ้ม
Hello, my name is จตุพร เหี้ยมหาญ
Hello, my name is Warawit Mapaklat. Today I proud to present about invention. It is useful for people. Keep for the development of positive pressure.
ทีมสิ่งประดิษฐ์ได้ออกแบบและสร้างเพื่อดูแลทารกมาเลี้ยงต่อที่บ้านหลังจากออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว เป็นต้นแบบการพัฒนาการเลี้ยงดูทารกเพื่อลดการแพร่เชื้อโรคความดันบวก เรียกว่า Positive Pressure เปโต๊ะเก้าอี้ ตู้แรงดันบวก เกจวัดแรงดันอากาศ ใช้สำหรับวัดความดันในห้องปลอดเชื้อ วัดค่าความดันสูงสุดได้ที่ ศูนย์ถึงหกสิบ ปาสคาล ชุดฟอกอากาศตัวที่หนึ่ง พร้อมแผ่นกรอง เฮลปาฟิลเตอร์ สำหรับสร้างอากาศบริสุทธิ์จากนอกตู้เข้าในตู้ ชุดฟอกอากาศตัวที่สอง มีขนาดเล็ก ใช้สำหรับปรับและฟอกอากาศภายในตู้ มือจับเปิดปิดตู้ ถาดรองเด็กทารกแบบพับลดขนาดและวัดอุณหภูมิได้ หนึ่ง เปิดสวิตช์ เพื่อให้ตัวดูดอากาศ ผ่าน เฮลปาฟิลเตอร์ ทำงาน และกรอง เชื้อโรคต่างๆ รวมถึงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และขนสัตว์ขนาดเล็กได้ สอง เมื่อความดันอากาศภายในตู้ มีแล้ว ให้ดูค่าความดันอากาศที่ Differential Pressure Gauge ให้มีค่ามากกว่านอกตู้ อย่างน้อย สองจุดห้า ปาสคาล สาม ปรับสภาพอากาศภายในตู้ให้เหมาะสม โดยใช้อุณหภูมิที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สี่ นำทารกเข้าในตู้ เพื่อ ปกป้องการได้รับเชื้อโรคโดยไม่รู้ตัว พร้อมตรวจสอบชุดเครื่องนอน ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ห้า ผู้เลี้ยงนั่งบนเก้าอี้ เพื่อโยกแกว่งไขว่ ให้เปลเสริมพัฒนาการทารก ความดันบวกเคลื่อนไหวไปมา ซึ่งส่งผลให้เด็กทารกมีพัฒนาการ ทางด้านสติปัญญา และความรู้สึกด้านอารมณ์ดีขึ้น
ก็ขอบคุณ คุณแม่ด้วยครับที่ ให้พวกเรา ได้ หาประสิทธิภาพตรงนี้ครับเดี๋ยวจะปิดนะขออนุญาตปิด แต่ลองลองยก ครับ ก็ลองดูเวลาดิว่า นานไหม ครับ เอาลองดูเลยนะครับ
ลองไหมลูก นอนอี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 
<laughs>
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ กับโอนะให้แม่ได้เปิดทางนี้
ทางนี้นะ
ใช่อุ้มยอกหน่วย
ครับ
ยกหน่วย
อันนี้เป็น
ดูทำอะไรป้าหนาก็ไม่รู้ดูทำอะไรเออดูดิป้าหนาดูหน่อยสิ อ่ะดูแม่ดูตรงเนี้ยเนี่ยมาโออยู่เนี่ย อ้าวแม่
โยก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 
อ้าวได้ ทำป้าหนาโตขนาดนี้
เขาจะมอง ถ้าเป็นผู้ปกครองจริงเขาจะมองปฏิสัมพันธ์
ขนาดนี้เอาลูกคนมาอมเนี่ย
เอาบอกบอกลูกนะ ทำเหมือนเหมือนแม่กอดหนูอ่ะ แม่ไปอยู่ข้างๆให้น้อง
ค่อยๆระวังระวัง
อันนี้วัดอะไรอะคะอาจารย์
อ่าอุณหภูมิครับอุณหภูมิห้องครับ
ปึ๊บอ่าจบกด
มีอะไรนะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเท้า เอาตุ๊กตามา ตุ๊กตามาแล้วอ้าวพนักงานโยกเชิญ เอ๊ ไม่ร้องเลยไม่ร้อง
เจ็ดเดือน